ใครบ้างที่ไม่ควรจะ ไอ เอฟ คนท้อง แล้วก็อะไรอีก คนป่วย admit ในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุก็สามารถที่จะทำ ไอ เอฟ ได้ แต่ก็ต้องฝึกทำเป็น step ไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะคุยกันนะเกี่ยวกับในเรื่องของ ห้า คำถามที่เจอบ่อยสำหรับคนทำ ไอ เอฟ นะคำถามแรกก็คือในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ ก็คือเว้นช่วงการกิน ใครที่ทำ ไอ เอฟ ยาวขึ้น เช่น กินวันละ สอง มื้ออาจจะแบบ แปดทับสิบหก หรือบางคน หกทับสิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่จะเจอได้นะคะ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราไปเจาะเลือดตรวจเช็คผลเลือดประจำปี หรือว่าตรวจเช็คร่างกาย check up ปกติอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนก็จะส่งผลเลือดมาแล้วก็จะกังวลอะว่าทำไมค่าเลือดเวลาเราเจาะเนาะ lipid profile มันจะมี สี่ ตัวเนาะมี total cholesterol นะคะ มี แอล ดี แอล มี เอช ดี แอล มีไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมคะ เวลาที่เราทำ ไอ เอฟ เนี่ย แน่นอนว่าไตรกลีเซอไรด์มันลดลงชัวร์ๆนะ การทำ ไอ เอฟ กับกิน low carb ยิ่งคู่กันเนี่ยนะ ยิ่งมีประสิทธิภาพ แต่ตัว main หลักสำหรับตัวไตรกลีเซอไรด์ที่ลดลงคือจริงๆ ก็คือการตัดแป้งตัดน้ำตาล แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าคนทำ ไอ เอฟ เนี่ยก็มักจะ concern ในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนลดการกินแป้งไปโดยอัตโนมัติ แต่ว่ากลไกจริงๆมันก็คือการลดแป้งนะสำหรับการลดไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะ เอช ดี แอล จะเพิ่มขึ้น ก็คือมันมีการอักเสบน้อยลงในร่างกายนะคะ ตัวที่มักเจอนะแต่ไม่ได้ทุกคนนะคะ ก็มักจะพบว่าค่า แอล ดี แอล นะอาจจะมีสูงขึ้นในบางคน มันเลยทำให้ผลรวม total cholesterol สูงตามไปด้วย เพราะว่าค่า total cholesterol เนี่ยนะคะเออมันจะเป็นผลรวมของ cholesterol ทั้งหมดในร่างกาย ซึ่ง cholesterol เนี่ยมันอยู่ทั้งใน แอล ดี แอล อยู่ทั้งใน เอช ดี แอล แต่ประเด็นก็คือว่าในการที่ดึงไขมันมาใช้ ตับเราก็จะต้องมีการสร้างพลังงานออกมาด้วยเหมือนกัน เวลาที่ร่างกายนำไปใช้เนี่ยมันจะดึงไปใช้เฉพาะไตรกลีเซอไรด์ซึ่งไตรกลีเซอไรด์มันให้พลังงาน แต่คอเลสเตอรอลมันไม่ได้ให้พลังงาน แอล ดี แอล ก็เป็นแค่ตัวพาเฉยๆ ก็จะพบว่าค่า total cholesterol กับ แอล ดี แอล โดยรวมนะมันก็จะสูงขึ้นนะนี่เป็นคำตอบนะว่าทำไมทำ ไอ เอฟ แล้วเนี่ยเจาะเลือดเจอ แอล ดี แอล กับ total cholesterol สูงขึ้นได้นะในบางคนต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนคำถามข้อที่ สอง กันเลยนะ ก็คือในการทำ ไอ เอฟ กินอะไรได้บ้างและอะไรไม่ควรกิน เราก็ต้องมารู้หลักการก่อนนะคะว่าการทำ ไอ เอฟ ก็คือการเว้นช่วงการกินที่มันจะไม่ไปกระตุ้นอินซูลิน เพราะว่าเราต้องการลดภาวะดื้ออินซูลินลงไปงั้นการกินอะไรก็ตามที่ไปกระตุ้นอินซูลินนะคะ เช่น carb หรือคาร์โบไฮเดรตแน่นอนนะ ไม่ว่าจะจากธรรมชาติหรือแปรรูป เพราะฉะนั้นพวกขนมของหวานน้ำตาลน้ำหวานทุกอย่างก็ต้องงดหมดนะ พวกนมหรือว่าเครื่องดื่มผสมนมไม่ได้นะคะ พวกของขบเคี้ยวทุกอย่างส่วนใหญ่มันก็จะมีส่วนผสมของแป้งทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ แม้กระทั่งเป็น snack แบบคีโตอะค่ะ ก็ไม่แนะนำให้กินในช่วง fast อะไรควรกินอ่ะ apple cider vinegar ละหนึ่งนะสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าใน ร่างกายของเราอ่ะมันจะสลายไกลโคเจน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่น้ำตาลเนี่ยมันเหลือเก็บแล้วมันก็จะไปเก็บในรูปแบบของไกลโคเจนที่ตับกับกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอดอาหารเนี่ยช่วง fast ร่างกายต้องการพลังงานมันก็จะไปแบบเอาตัวพลังงานสำรองตัวนี้ออกจากตับแล้วก็กล้ามเนื้อของเราออกมา ประเด็นก็คือว่าเวลาไกลโคเจนมันถูกดึงมาใช้เปลี่ยนเป็นรูปกลูโคสเพื่อให้พลังงานเนี่ยเวลาที่มันถูกสลายออกมาเนี่ยมันจะดึงน้ำออกมาด้วย เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะเสียน้ำออกไปเยอะนะในช่วงที่เราทำ ไอ เอฟ นี่เป็นคำตอบว่าทำไมคนที่ทำ ไอ เอฟ ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกน้ำหนักถึงลงเร็วแล้วก็จะเจอว่าคนที่ทำ ไอ เอฟ โดยเฉพาะ ไอ เอฟ แบบยาวๆอ่ะก็จะเพลียมาก เพราะฉะนั้นในช่วงทำ ไอ เอฟ สิ่งที่ควรกิน Apple Cider Vinegar เนาะหนึ่ง สอง เกลือแร่ที่ควรกินคือแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมอ่ะเครื่องดื่มอะไรที่กินได้อ่านอกจากน้ำเปล่า ชากาแฟกินได้นะ ชาเขียวเนี่ยแนะนำแต่ว่าไม่ใส่นมน้ำตาลนะคะ เป็นชาเขียวชงธรรมดา แล้วก็กาแฟเย็นแบบแค่ผงกาแฟเติมน้ำร้อนแค่นั้นนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ในช่วง ไอ เอฟ นะ กินวันละมื้อ กินเวลาไหนคะอ่ะสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ แบบ โอมัด ตอบคำถามอ่ะเมื่อกี้ที่เพื่อนๆถามนะ ว่ากินเวลาไหนดีสำหรับการทำ ไอ เอฟ แก้ไขความเข้าใจผิดก่อนว่า หลายๆคนยังเข้าใจว่าการกิน แปดทับสิบหก เนี่ยใน แปด ชั่วโมงกินได้เรื่อยๆ และ สิบหก ชั่วโมงหยุดเลยนะอ่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะตำรา original ของฝรั่งเขาเนี่ยนะ แปดทับสิบหก เนี่ยในช่วงการกินเขาเรียก feed อะนะ feed ก็คือช่วงการกินเนี่ยนะคะช่วง feed เนี่ยเขาก็ยังต้องกินเป็นมื้อๆนะคะอาจจะแบ่งเป็นแบบสามมื้อในช่วงแปดชั่วโมงนั้นนะคะก็อาจจะห่างกันแบบสามชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้อยู่ในช่วงแปดชั่วโมงแต่กินเป็นมื้อจะไม่ได้กินจุบจิบหลักการมันก็คือมาอันเดียวกันก็คือว่าเราจะกระตุ้นอินซูลินแบบไม่ให้มัน spike สูงมากแล้วก็ไม่ให้แบบเอ่อมันกระตุ้นอินซูลินอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการที่เรากินแป้งน้ำตาลเยอะมันจะกระตุ้นอินซูลินแรงและการกินตลอดเวลามันจะกระตุ้นอินซูลินนานนะคะสองปัจจัยนี้จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วถ้ากินจะเริ่มกี่โมงโดยทั่วๆไปนะถ้าเราเอาตามหลักการที่แบบว่าร่างกายเรามันจะต้องใช้พลังงานในช่วงกลางวันเยอะตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะหลังจากที่เรา fast มานานแล้วเนี่ยช่วง fast ต้องบอกว่าร่างกายมันมี stress เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องใช้พลังงานเช่นตื่นมาทำงานหรือบางคนออกกำลังกายตอนเช้าแล้วไปทำงานประชุมเลยอะไรเงี้ยต้องใช้แบบสมองคิดงานละอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมื้อแรกมันก็ควรที่จะกินเร็วหน่อยอาจจะประมาณสักเก้าโมงสิบโมงนะแต่ถ้าอย่างสายๆเลยเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ควรเกิน สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ข้อที่สี่ในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเวลาได้ไหม บางวันกินสามมื้อบางวันกินสองมื้อได้ไหมคำตอบก็คือว่าเวลาเนี่ยมันอาจจะเหลื่อมกันได้เอาที่เราสะดวกนะคะไม่จำเป็นจะต้องกินตรงเวลาเป๊ะๆแต่ว่าเราควรที่จะคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็จัดเวลาเผื่อไว้เพราะฉะนั้นเวลาไม่ fix นะคะแล้วก็กินบางวันสองมื้อบางวันสามมื้อบางวันมื้อนึงได้ไหมคำตอบก็คือได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสำหรับมือใหม่เลยคนที่ไม่เคยทำ ไอ เอฟ เลยก็แนะนำ สี่ สี่ สิบสอง ก็คือกินวันละสามมื้อนะสุดท้ายคำถามที่เจอบ่อยสำหรับในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ ก็คือว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยใครบ้างที่เหมาะและใครที่ไม่ควรทำนะคะเหมาะสำหรับคนที่หนึ่งต้องการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพลดน้ำหนักทำ ไอ เอฟ ได้เลยจ้ะนะคะข้อดีของการทำฟาสมันก็คือแก้ปัญหาในเรื่องของเอ่อ brain fog นะคือคิดอะไรไม่ออกจากการที่แบบกินน้ำตาลเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่มีภาวะ metabolic syndrome ดื้ออินซูลินเบาหวานไขมันในเลือดความดันอะไรพวกนี้คือสามารถทำ ไอ เอฟ ได้นะก็คือเอาง่ายๆเกี่ยวกับพวก metabolic syndrome ทั้งหลายทำ ไอ เอฟ เนี่ยจะส่งผลดีกับร่างกายแม้กระทั่งคนที่เป็นมะเร็งการทำ ไอ เอฟ ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ประเด็นต้องมีความเข้าใจนะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ โดยเฉพาะในเรื่องของ nutrition การทำ ไอ เอฟ ในคนสูงอายุทำได้ไหมก็ทำ ไอ เอฟ ได้อ่ะทีนี้เรามาดูว่าใครบ้างที่ไม่ควรทำถ้าพูดถึง ไอ เอฟ แบบยาวๆกินวันละสองมื้อหรือกินวันละมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะกับเด็กเด็กในที่นี้ก็คือในช่วงที่เขากำลังแบบเจริญเติบโตอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะแต่สำหรับ สี่ สี่ สิบสอง ซึ่งก็สำหรับหมอศรินเนี่ยนะก็ถือว่ามันก็เป็นการทำ ไอ เอฟ แบบเริ่มต้นก็คือกินวันละสามมื้อเนาะก็คือห่างกันสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็สิบสองชั่วโมงเงี้ยมันก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะเพราะว่ามันเป็นการฝึกวินัยให้เด็กกินเป็นมื้อและจะทำให้ลดอัตราความอ้วนในเด็กใครบ้างที่ไม่ควรจะ ไอ เอฟ คนท้องแล้วก็อะไรอีกคนป่วยแอดมิดในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุก็สามารถที่จะทำ ไอ เอฟ ได้แต่ก็ต้องฝึกทำเป็น step ไปเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะทั้งสองช่องทางนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook นะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ